え、何言ってるの？
困惑。
คำพูดเวลาสงสัยไม่แน่ใจ
ええ
ฮะ อ้าว
意味わかんないんだけど。
งงอ่ะ หมายถึงอะไรเนี่ย
どうしよう。
จะทำยังไงดีอ่ะ ทำไงดีละทีเนี้ย
わけわからん。
งงไปหมดเลย อะไรของมันวะเนี่ย
困るよ。
แย่แล้ว ลำบากเลย
心外。
ไม่คิดจะเป็นอย่างเงี้ย ช็อกเลยนะเนี่ย
不思議。
แปลกใจจัง มันงงๆยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> จดตามไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เซนเซมีไฟล์ พี ดี เอฟ รวมเอาไว้ทุก อี พี เลย จะเอาไว้ทำเป็น flashcard ฝึกจำ หรือว่าหยิบเอาคำที่ชอบนะ ไปแปะสะสมน่ารักน่ารักแบบนี้ ถ้าสนใจรับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอพักแป๊บไปทำไฟล์ พี ดี เอฟ ก่อน